สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่ YRA นะครับ KSL RidingSkill นะครับ ได้รับเชิญจาก Yamaha นะครับ มาร่วมทดลองขับขี่รถจักรยานยนต์รุ่นใหม่นะครับ เป็น All New Aerox ก็เป็นรถที่เรารู้จักชื่อ แล้วก็ ทราบดีถึงจุดเด่นของเวอร์ชั่นของ Aerox ที่มีขายในประเทศไทยนะครับ ก็ขายจนกระทั่งกลายเป็นขวัญใจ วัยแรงวัยรุ่นไปแล้วนะครับ ความปราดเปรียวสมรรถนะนะครับของรถสปอร์ต แต่ว่าควบคุมง่ายขี่ง่ายในสไตล์ของรถ automatic นะครับ สำหรับ All New Aerox ต้องเรียกว่า All New เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงสร้างนะครับ ตัวเฟรมที่มีการเพิ่มจุดความแข็งแรงนะครับ การย้ายจุดยึดของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็จะเป็น 155 cc VVA นะครับ ตัวใหม่แล้วนะครับ เครื่องยนต์ปรับใหม่หลายจุดมากนะครับ แล้วก็แม้แต่ในส่วนของ มิติของตัวรถนะครับ รวมไปถึงรายละเอียดในส่วนของการควบคุมเนี่ยก็ใหม่เหมือนกันนะครับ วันนี้เราได้มาลองขี่สั้นๆในสนามทดลองของ YRA นะครับ ก็พอจะจับความรู้สึกที่จะเปรียบเทียบกับรุ่นเก่าได้นะครับ ในจุดของการบังคับเลี้ยวนะ ซึ่งตัวนี้มันจะมีความนุ่มนวลในการควบคุมมากกว่าตัวเดิมนะครับ All New เนี่ยมีการปรับในส่วนของมุมของแผงคอ มุมของแกนโช้คใหม่นะครับ ทำให้เรื่องของการบังคับเลี้ยวเนี่ยมันจะฉกน้อยลงอ่ะ มันจะมีอาการวูบวาบน้อยลง มันจะมีความนุ่มนวลอยู่ในทีนะครับ แต่ยังคงเป็นรถที่ จับโค้งได้ไวเหมือนเดิมนะ character ในการเลี้ยวยังฉับไว เหมือนเดิม แต่ การ เปลี่ยนมุมในการบังคับเลี้ยวเนี่ยมันจะ soft ลง มันจะนุ่มลงนะครับ มันจะไม่วูบไม่วาบนะครับ อย่างใน section ของการขับขี่ที่ตั้งกรวยเป็น section slalom นะครับ ก็จะ เห็นชัดเลยนะครับว่าตัวเก่าเนี่ยมันจะมีการเหมือนกับจมเข้าไปในโค้งอ่ะของหน้ารถ เวลาที่เราบังคับเลี้ยวหน้าหักแฮนด์เยอะๆเลี้ยวแคบๆแบบเวลาที่เราจะพลิกรถกลับมาอีกทีนึงเนี่ยมันจะมีอาการเหมือนกับจะไถลนิดๆมันจะมีอาการเหมือนกับมันจะต้องต้านเอาไว้ เราจะต้องออกแรงดึงรถขึ้นมาเยอะหน่อย แต่ว่าในตัวใหม่เนี่ย มันไม่มีอาการนั้น มันหายไปไอ้ตรงอาการจมในช่วงสุดของการเลี้ยวเนี่ย มันหายไป เวลาที่เราเลี้ยวแล้วเอียงรถเข้าไปปุ๊บเราสามารถพลิกรถกลับมาตั้งอีกครั้งได้แบบง่ายกว่าเดิมอ่ะมันนุ่มกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเลี้ยวโค้งกว้างนะครับ การตอบสนองของเครื่องยนต์ที่ได้ปรับปรุงใหม่ด้วยเนี่ย ก็คือมันจะให้ความนุ่มนวลอ่ะรอยต่อของอาการตอบสนองที่แบบว่า เวลาเราเดินคันเร่งออกจากโค้งนะในตัวเก่าเนี่ย จะรู้สึกเลยว่าท้ายรถเนี่ยมันจะดันให้รถน่ะมันพยายามจะตั้งขึ้นมานะครับมันจะมีแรงผลักจากท้ายรถขึ้นมานะครับซึ่งอันนี้ถามว่า safe ไหม safe มากเพราะว่า เวลาที่เราเลี้ยวนะรถมันเอียงอยู่ใช่ไหมครับยิ่งตั้งเร็วเท่าไหร่ยิ่งปลอดภัยเท่านั้นนะครับแต่ว่าไออาการดันท้ายที่บอกเนี่ยมันอาจจะแบบรู้สึกเอ๊ะมันไม่ค่อยธรรมชาติหรือเปล่ารู้สึกว่าจะต้องขี่ไปก็จะต้องสู้ๆกับรถไปหน่อยแต่ว่าในส่วนของตัว All New Aerox ใหม่เนี่ยตอนที่เปิดคันเร่งออกไปเนี่ยแล้วรถค่อยๆตั้งขึ้นเนี่ยมันจะ smooth มากมันจะไม่มีอาการดันท้ายประเภทเหมือนมีคนมาผลักท้ายขึ้นน่ะอาการนั้นน่ะจะไม่มีนะครับมันจะนุ่มกว่าแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเลยที่เป็นส่วนของเครื่องยนต์ปรับใหม่ไม่ได้ปรับให้โหดให้ดุกว่าเดิมนะแต่ปรับให้รอบเครื่องยนต์เนี่ย มันมาพร้อมกำลังที่มันสัมพันธ์กันมากขึ้นถ้าขี่ตัวเก่าเนี่ยเราจะรู้สึกมันมากสนุกมากกับการเปิดคันเร่งแล้วเสียงมาแบบกระหึ่มกระหึ่มหน่อยรอบแบบมาเป็นเขย่าเขย่านะแต่ตัวใหม่เนี่ยคือล้อมันจะหมุนไปตามรอบเครื่องยนต์ตามเสียงเลยมันจะไม่มีอาการโหดกระโชกกระชากมันจะขี่เหมือนถ้าความรู้สึกเหมือนจะรถไม่ค่อยแรงอ่ะแต่ดูหน้าปัดความเร็วนะความเร็วในแต่ละช่วงทางตรงที่ได้ลองขี่ดูนะครับ มันทำความเร็วได้ไม่ได้ต่างเลยจะดีกว่านิดๆด้วยซ้ำไปนะครับเป็นการเก็บรายละเอียดในการทำความเร็วมากกว่าการตอบสนองที่มันกระโชกโคกหักดุดันนะครับสำหรับงานช่วงล่างนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมนะสำหรับรุ่น ABS เนี่ยก็ให้โช้คอัพที่มี sub tank มาซึ่ง sub tank เนี่ย คุณภาพบอกเลยไม่ใช่แค่ติดมาหล่อๆนะครับในการซับแรงจะให้การดูดซับแรงกระแทกโดยเฉพาะด้านท้ายรถที่นุ่มกว่าแบบรุ่นธรรมดามากๆรู้สึกได้ชัดเจนนะครับส่วนโช้คหน้ายังคงสเปคเดิมนะครับคอนเซปต์ขวัญใจวัยรุ่นเหมือนเดิมแต่ว่ามาเอาใจในส่วนของนักขับขี่ที่ชอบเดินทางไกลจากปริมาณของถังน้ำมันที่จุได้มากถึง 5.5 ลิตรแล้วนะในตอนนี้นะครับ โดยรวมแล้วน้ำหนักตัวรถเนี่ยมันมากขึ้นนะแต่มากขึ้นจากหลายๆสิ่งที่พัฒนาขึ้นนะครับแล้วก็ในการขับขี่เนี่ยก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ด้อยกว่าเดิมนะผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่จะมาแทนในลักษณะของการ All New ที่พัฒนาทั้งในด้านของ ฮาร์ดแวร์ก็คือในตัวรถนะครับเรื่องของการพัฒนาชิ้นส่วน โครงสร้างนะครับแล้วก็ในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็การเชื่อมต่อระหว่างผู้ใช้งานกับรถจักรยานยนต์ของตัวเองและก็เชื่อมไปถึงทางในส่วนของผู้แทนจำหน่ายที่จะดูแลรถจักรยานยนต์ของทุกท่านด้วยนะครับ และไฮไลท์สำคัญของการพัฒนาทางด้านเทคโนโลยีนะครับ ก็คือเชื่อมต่อ ระหว่างสมาร์ทโฟนของผู้ขับขี่นะครับกับรถจักรยานยนต์ All New Aerox ซึ่งเรียกว่า Y Connect นะครับมีรายละเอียดที่น่าสนใจหลายอย่างนะครับมันเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งซึ่งใช้ได้ทั้งในเรื่องของการแจ้งเตือนในเรื่องของการสื่อสารในเรื่องของการบำรุงรักษารถแล้วก็ยังมีความสนุกสนานนะครับกับการ challenge ตัวเองนะครับที่เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นการแข่งขันนะครับกับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ที่มีการเชื่อมต่อด้วย Y Connect ของ Yamaha เนี่ยก็สามารถที่จะแชร์กันได้ร่วมสนุกกันได้โดยที่อาจจะไม่ต้องรู้จักกันเลยนะเพียงแค่ว่ามีแอปพลิเคชันที่ ใช้งานร่วมกันนะครับ ดูแล้วเป็นอีกแอปพลิเคชันหนึ่งที่มันให้ประโยชน์กับผู้ใช้รถจักรยานยนต์โดยตรงนะครับสำหรับการวางจำหน่ายนะครับ ก็จะมีให้เลือก 2 รุ่นแล้วนะ รุ่นไม่เยอะแล้ว จะมีแค่รุ่นที่เป็น ABS นะครับก็จะได้โช้คหลังที่เป็นโช้คแก๊สไปนะครับ แล้วก็รุ่น standard นะครับ ก็จะได้เป็นกุญแจธรรมดา แล้วก็โช้คหลังที่แบบว่าไม่มีกระปุกแก๊สนะครับ ขอบคุณทางยามาฮ่านะครับที่ได้ให้โอกาสเรามาทดลองขับขี่นะครับ แล้วก็ถ้าชอบใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย กดไลค์กดแชร์ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่กับ KSL RidingSkill สวัสดีครับ